ได้ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านซื้อของกิน เดินผ่านห้องน้ำแล้ว <laughs> นั่งเรือผมเมาคนมากลับบ้านแล้วจ้า เที่ยวหลายกลับบ้านแล้วเดินเมื่อยแล้ว <laughs> เดินจนเมื่อย โอ้ยสวยงาม คนหลาย
เนี่ยว่าไหนน่ะ
เดินจนพ้นแล้วฮะ น้ำท่วมหมดแล้วแถวเนี้ยเขาว่า
นี่ ก็เปิดเดินกี่โมง
เที่ยวจนพ้นแล้วมื้อเนี่ยเฮาอ่ะ เบิ่งหน้าคนเที่ยวดิ โอ้โหหน้าคนเที่ยวดิ โอ้โห เบิ่งหน้าคนเที่ยวดู มันคือเป็นงามๆเนี่ยโอ้โห หน้าคนเที่ยว เมื่อยแล้วบ่เที่ยวบ่ไหวแล้วไป หาของกินนะเฮาอ่ะ <laughs> หาของกินแล้วจ้า นี่มันสั่น
อ๋อ มึงถ่ายกันตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเอารถที่สาม
รถอย่างงาม1,000 2,000อยู่เนี่ย มีนาผ้าไหมคนน่ะ ซื้อน้ำมะพร้าวไปเด้อโอ้ยมีน้ำมะพร้าวใช่มันทำไมน้ำมะพร้าว รถอย่างนั้นรถไฟฟ้าด้วยเนี่ย400,000
โทษ
เบิ่งมันทุกซอยเฮา มึงดูมีของหยังให้กินน่ากินเด้อ เบิ่งดิมันคือกันบ่เบิ่งมันทุกซอยเฮา เบิ่งกันทุกซอยโลกันทุกวัน
ข้าวเม่า20 บาทจ้า
จ้านี่ของสุขใจ
กินข้าว
ขายถุงเท่าไหร่กันอย่างนั้น
ถุงละ80จ้าถุงละ20จ้า
ถุงน้อยงาขี้ม่อนบ่
ค่ะ
เออเอาจากถุงดู
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
งาขี้ม่อน
ค่ะ 10 บาทเจ้า เจ้า
จ้า
เดียวอะ
เดินมันทุกซอย นี่นั่นว่าอยากกินไอ้นั่นนะ ต้องก็ยอมนะ บ่มีอย่างในซอยนี่ มันจะมีอย่างซี่ละมั้งซอยนี่ก็ได้ โอ้ยกล้วยปิ้งบ่กินดอกกล้วยปิ้ง
ไม่ช้ำๆจ้า
จะเดินไหววันนี้มันทุกซอย
สวยไหมคะ ก่อนนะคะ
แหนมซี่โครงค่ะ
5 บาทครับ
แล้วก่อนเลยขี้เกียจ
อ๋อเดี๋ยวเอามาไว้รถไปไว้กินที่บ้านเลย
อย่างเงี้ย บ่คึกคักเลยซอยน่ะ บ่คึกคักบ่คึกคัก
50 บาท
บ่ค่อยคึกคัก
อันนี้กินได้ยายไปถึงเมื่อคืนน่ะถ้าจะหิวเด้อ นี่เดี๋ยวเอามาไปไว้ที่รถเลย
เลือกได้แล้วครับกะละแมครับ
ทีเดียว
5 บาทรวมได้ครับ
<laughs>
ไปอ้วก
เขาขายถูกนะขายได้แล้วเนี่ย
ลูกเขารู้มันอยากจะไป
เอา
ก็อย่างนึกอ่ะ เออเห็นไหมวันพูดผักยาแบบนี้ได้ใส่อ่ะ เออโดนทัวร์ถล่มแน่ กินง่ายๆค่ะแต่ไม่พูด
อย่างวะ มันบักคือว่ะ ซอยนี่บักคือเลย นี่ร้านนี้เคยชื่อกินแล้วเนี่ยตำปุ๊ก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 กันนะปุ๊ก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 
กินไทยนะลูกนะ
เดินยังขาลากฮะ
มัน
ได้4:30แล้ว ไม่จังเลย
นางเอามาปะคือไม่มีออกมาหรือว่าใครเอามา
ของมันหลาย โอ้โหเดินในท้องกระพึบกระพึบเลยว่ะ
มาเนี่ย
<laughs>
รวม
โอ้นอนหลับแล้วนะ จะนอนหลับแล้ว ชุดเขาก็งามดีนะ ชุดนี้ก็สวยนะ ผ้าทอ มีแต่ไก่ ข้างนอก เจอหอยทอดแล้วฮะ ซอยนี่เป็นตะกินเนาะ มันยังห้องคอพร้อมเนี่ย <laughs> จุ่มน้ำพริกป่า อย่างนะ มันคืออย่างโกคง อย่างคน ถูกใจแล้วล่ะ ของกินว่ามีดอกแถวนั้นนะสงสัยว่ามีดอกนะ มีบ่ มีดอก ปลาส้ม ห่อเท่าไหร่ไม่รู้30นะ
2 ห่อ 50ครับ
ฮะ
2 ห่อ 50ครับ
เอาห่อเดียว
เอาห่อเดียวนะครับ
เออกินไม่หมด
ขอบคุณครับ
กินคนเดียวกินไม่หมด
ครับ
ตะเกียบให้ยังเอ่ย
ไหนแล้วครับ
ห่อนึง จะกินผัก
ไทยเข้าลาวรวมเวียดนาม เนี่ยใช้เงินบาททำไม ได้อะ ที่เรียนอะ
แม่ก้อยก็อร่อยจ้า
35ใช่ไหม
5 บาท
อืม
500ค่าได้ทองมันกรอบรวมได้เลย เอากี่แพ็คดีครับ
อืม พอร้อนๆอย่างนี้ได้ไหม
อันนู้นนะพี่ร้อนๆหมดเลยครับ
<laughs> นุ่มนุ่มนุ่ม เด้งดึงดึงไง จ้า เด้งดุ้งดุ้งไปพอละ บ้าน ได้ของกินแล้วกลับบ้านเราเอ้ย
ไปโมมาสิ
บ่ไปแล้วทั้งผู้หนักขี้เกียจไป พอกันละมั้ง พอกันนี่แหละ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านแล้วพอแล้ว คำพอดี5 โมงละมั้ง จอดรถฟรี เพลินเลย โอเคเด้อเพลินเลยเพลินเลย คำได้หนาวเลย <laughs> โอเค ถึงรถเราแล้ว ได้ของกินเพียบพร้อม โอเค